หาดนอกนี่อยู่ในหาดนอกนี่ เขากำลังฮิตกันนี่นี่
เออพวกพวกโบกรถเก็บรถอย่างนี้แหละไปไปไปมา รถสิออกมาแล้ว บ่อใหญ่บ่อเลิกแห้งอีหลีเนาะ อ่าเถอะ อ่าเถอะ ตั้ง เอามันคือยัง คือยังติดอันนั้นหลายแท้
คนคนขับคนเก่าคือเก่าไหม
สิไปไสอ้าย
ไปคนดินครับ
เป็นคนดี <laughs> ไปเป็นตี้พี่น้องบ่ได้ว่าไปแต่เฮา
อัดไปเต็มรถ
เออเคยไปแต่ละเทื่อนะเคยไปประมาณสองคนเนาะ พากันไปแต่ว่าตอนนี้ไปเป็นตี้เอาขั้นนี้น้องบ่บ่เคยขี่ได้นี่เนาะ
คันไม้คันไม้
ขั้นใหม่อีก
อ่า
สบายดี ท่านผู้ชม
จะว่าจะคนน่ะเนี่ย
สบายดี
อืม
อัดเต็มที่
สายแมวสาวลาวใต้สบายดี เอฟ ซี พี่ Khamseng วันนี้ขึ้นมาไทยจะได้ว่าไทย
เอาเว้าไทยเว้าไทยครับ
เว้าไทยเด้อโอ้ย
เออเว้าพูด พูดไทยพูดไทย
พูดไทยมีคนพัดพัดลมให้ด้วยสบายมากเลยแล้วก็มีคนขับรถให้ด้วย นั่งสบายมากเลย
ใครแต่ว่า ใครแต่ว่าอันนี้มันอันนั้นเนาะ
นั่งรถราคาเป็นล้านนะ
นั่งรถราคาเป็นล้าน
ยังเขินว่ะ
ได้ไปแล้ว
สบายใจ
เอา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 โอ้ดีดเขา
เอา
โอ้เขาดีเขา
เออไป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  ไปพี่น้องตอนนี้ก็ เดินทางออกจาก บ้านพี่ตามเนาะที่พากันไป
มาหอดกาน้องกระบูเลยครับทุกคน
อยากแอบครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ตามวนคนสีเกตครับ
จะพาเลย
ผมอยู่อุบลครับ
ครับ
บ่ต้องพักตรงมันนี้นะ
บอกพักเพราะว่า
พอดีว่า
บ่พัก
ว่าสิพา
น้องมาเวลาจำกัดนำเนาะ
ไอ้
แมน
ทีมงานทีมงานไปถ่าย YouTube นะ
มามาบ่ได้มาสบายครับมา มาเร่งเร่งรัดแน่
กาว่าสิไปเอาจักเที่ยวมัน
สถานที่แม่แล้วล่ะครับว่าจะไปถ่ายอยู่โรงงาน
แต่เขาขับ ตามกำแพงแล้วนะ
สองได้สองเที่ยวละ
เออได้ช่องเที่ยวแล้วว่ามื้อนี้
ครับ แต่งของเลย
บ่เด้
อ๋อ
กับใส่
โฆษณานะ
สิไปเอานี่บ่
อืม
เพิ่นมาจากลาว
ประมาณสองสามเที่ยวเนาะ
แมนแมนเอาซ้ำคำ
ลาวครับ
ไปอย่างไรเนาะ
ครับ
ไปไปค่ะ
ไปน้องต้อง
เท่าไร
โอ้ยผู้สาวบางงามจริงๆ
ไปติดตามเบิ่ง
โอ้ลอยกว่าบาท
เฮ้ยจังไงแน่
ถูกค่ะคือแบบ
ติดสิรถ
เบื้องต้นนั้นว่า
สองคน
อันอยู่ในรถพี่นี่เนี่ยไปเมืองในรถพี่ลืมเอาในรถพี่มา
ล่อมืออื่นครับ ว่าสิได้ไปบ่เดี๋ยวสิได้โทรแจ้งใหม่
อืม อันนั้นไปซื้อร้อยกว่าบาทเป็นเป็นแบตเตอรี่
ง่ายจังเลย อ๋อ
อันนี้มันเป็นไฟรถ
ครับผม
เห็นอีหยังกับถ่วงไว้เบิด
มาสามคน
อ๋ออยู่เมืองไทยเนาะมีแต่อันแนวติด
เออพวกบ้านนอกเอ้ย
บ้านนอกนี่ไซเจ้าเขาไปหันลงโหลด
แย่งแวนแย่งแวน
นี่แหละบัก Khamseng นี่แหละบักบ้านนอก
ว่าเพิ่นถ่าย YouTube เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์
เปิดแล้ว
คำแสง
เร็วๆนี้
ไป
เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์
อีหยังเปิดแล้ว เอ
ไปเขา
อไปพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอ่าบ่อดินเนาะบ่อดินบ่ออ่า
เย็นเนาะ ใช่ว่าต้องเป็นอันนั้นที่เนาะ
ช่วงบ่ายครับเพราะว่ายามเช้าเพิ่นประชุมแม่นบ่
ดั้มเฮาว่าสิเป็นจังไดเนาะ นี่อ่าเธอ
คือ
ว่าแกดินช่วงอ่าช่วงช่วงพ้นเนาะหน้าพ้นเนาะ
ครับผม
แมนแมน
ว่าสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสิเป็นจังได
ครับครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
ครับ
ของาน
ป่า
อ่าดูอันนี้ก็คือบ้านเฮาตัวนี่เนาะ
ไม่คือ
ต่างแต่ต่างแต่กระแทหน้าเขาใหญ่
ป้าคันแต่หน้าอีพออีแม่
เออ
ขี่รถสับๆไปนะขี่รถกระบะไม่ได้
อันนี้บ่เดินนะคันไทหน้านี่เอิ้น
จอในให้เฮ็ดก่อนว่า
เอิ้น
คันกู้นะ
คันคู่หน้า
ป้าเฮ็ดได้นี่
โอ้มีเฮ็ดเลย
คนติดอยู่บ่
จอดให้พอดี
เฮ็ดเถอะ พอผมมีน้องอีกมันจะเฮ็ดเถอะ
อ่าเดี๋ยว
ปลามิก
ไปพี่น้องตอนนี้เขาไปหาบ่อเนาะ บ่อดินบ่อดิน
หาบ่
บ่ดิน
บ่อดินบ่อดิน
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งเนาะว่าเอาแล้ว
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยหลีกันจังได้บ่
เออ
ใส่สมอง
ใครแต่ว่าเซียนเนาะ
ข้างน้อยๆนี่วะ
อืม
ใครแต่ว่าเซียนใครแต่
ได้อีกดอก
คนขับรถสมัคร
ว่าเซียน
รถกระบะบกล้าแอบแล้วยาก
ที่ลืมแต่ว่า
ใจใจ
อ้าโทษเขาปลาเขาดงไปบัดนี้
สุดยอดว่ะ
บ่ได้พาเฮาไปเฮ็ดหยังตัวนี่
ไม่ได้ค่ะ
เออ
พาไปมกปลาไป
ไปคาหันศพนี่ว่าตายเด้นี่ บ่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่แหละ
เขาบ่ฮัก
เมืองนาเมืองนาคนสีขาวมันต้องแบบว่าสุขภาพดีๆอวัยวะอะไรกันมันสมบูรณ์
แก้วเอ้ย
มันเป็นยังไง
อันนี้เจ้าแมนอีสัง
เอาไปเอาไปก็คันว่า
บ่เป็นตา บ่เป็นตาไดราคา
คันว่าเอาปอดเอาไตเอาหยังไปเปลี่ยนเขาเขาก็คือสิได้แป๊บเดียวหรอกตายคือเก่า
บ่ได้
อยู่ได้บ่โดน
เป็นตาอีโตนแต่เว้ย
เป็นโรคอะ
เพราะว่ามันบ่สมบูรณ์ ย่างก็สี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาไป
แต่ละคนเอารอแอแหละอยู่บ่เป็นตาพอดี
เออเอา
จะได้แต่ผู้เดียวไป
แยกลาย
เออ
มัน
แล้วนี่ แยกลายไปบัดนี้ไป
ไขมันก็ก็บ่ต้องการเลยเนาะ
อ้าว <laughs> ไปทางนั้น ไปทางไหนบัดนี้ โอ้มาสองคันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวว่าเพิ่นสิไปทางไหน มันสิลบทางไหนล่ะบัดนี้ ตอนนี้มาฮอดบ่อแล้วพี่น้องป๊าโธ่หาก็หากะหูหากะเห็นบ่อ โอ้เขาสิมาแย่หลังอยู่นี่ เขาสิมามาแย่หลัง เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนพี่น้อง ป๊าโธ่ น้องอันนี้โคตรว่าใหญ่เลยพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่ อืม กระจกเป็นเหลี่ยมเลยวะ สุดยอดสุดยอด สิตามมา แต่ทางเขามาเอานี่ก็เป็นตาย่านเลยพี่น้อง อ๋อเถอะ ไปตักคักพี่น้อง สุดยอดแห้งอีหลี ประมาณหลายๆจักบวงว่ะประมาณสามบวงเนาะสามสี่บวงนี่แหละ อ๋อโทษพี่น้องเลย เมืองพูดน้อง โชคดีเลิกได้เลิกดีพี่น้อง พูดก็เลิก เดี๋ยว Khamseng สิครับดอกพี่น้อง เอาให้มันวิทย์เที่ยวนี่ก่อน เดี๋ยว Khamseng สิครับรถอ่าครับรถดั้มให้เบิ่ง <laughs> ตื่นเต้น อ้าว พูด พูดอะไรเลย <laughs> พาก็ลงมาแล้ว <laughs> เต็มแล้วไป
มันก็เต็มแล้ว
เอา ยังอันนี้ โบกรถ
เอ้ยรปภไหมโอ้แมน จัง
โบกรถนี่แล้ว
อยู่ในหาดนอกนี่อยู่ในหาดนอกนี่ เขากำลังฮิตกันนี่นี่
เออพวกพวกโบกรถเก็บรถอย่างนี้แหละไปไปไปมา รถสิออกมาแล้ว บ่อใหญ่บ่อเลิกแห้งอีหลีเนาะ ป้าโทษพี่น้อง
นี่ว่าผู้บ่อย
อยากให้ฟังเล่ามีแนวนี้เนาะมีงานแบบถมดินแนวนี้เนาะคือสิคักว่ะ แต่รถอ่ารถดั้มจากคันหนึ่งแล้วก็ไปแล่นไปวิ่งแบบนี้โอ้สุดยอดเลยแหละ คักแห้งอีหลี นี่ออกมาแล้ว
นี่ใส่สุด ไอ้รูปให้หน่อย
คือขนาดทั้งทรงทั้งเสือ
พี่เดียวก็
เอ้ยมันลงที่ใดอะน่ะ <laughs> เจ้ามันพามันลง
อ้าวไปก็ต้องถ่ายถูกแน่ เบิ่งตอนเราพาว่อนกันนะฮะคือหัวมันคือซักลงนะ
เสียวแห้งอีหลีจะเบิ่งพี่น้องเขาแลนนี่ เบิ่งเขาเที่ยวนี่ มันเป็นขอบคือสิตกสิตกนี่ แต่ก็บ่ตก อย่าว่าเขาสิอวยลงพุ่นเลย ป้าโทเซียนอีหลี เซียนแห้งอีหลี ไปขึ้น ถ่ายแววก่อน รัด เออมายื่นก่อนแวว จะได้รูปนี่
ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
รูปนานรถ
ฮะ
ที่
เอายื่นยื่นนี่แหละ
มาถ่ายด้วยกัน
ยื่นยื่นเออ
สบายดี
เดี๋ยวสิไปตัดใส่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม <laughs> พวกรถดับเอา โอเคไป คืนคืน จักบวงเหรอสี่บวงเนาะ เห็นปะ สี่บวง
แมน
สี่ยังเกินนะ สี่บวงเขาตักใส่นะ
ก็เอิญบวง
จักแล้ว
อันนี้งานงานงานเที่ยว กันเมานั่นเต็ม
โอ้ งานเที่ยวนี่น้อยแม่นบ่
แม่นแม่น
กันเมานี่เต็มเลย
คล้ายๆแบบเขาเฮ็ดงานในบ้านเนาะ
เต็ม เมานี่เผาแล้วแม่นบ่ แล้วไหวก็เมื่อไหวหั่นนะ อันนี้เที่ยว
ทำงานรายวัน กับทำงานเหมา
สุดยอด เสียวแห้งอีหลีพี่น้อง
เบิ่ง
คันคันโบเซียนอีหลีนี่ครับนี่โอ้ บางเขาไตไปน้ำแบบ น้ำคันคู่น่ะ
อย่าปล่อยใจเด้
แต่ยาก
ให้มันวิดวันนี้เด้
โอ้ รถ
อีพ่อ
คันเร่งไฟฟ้าได้อีกเอา
บ่ อันนี้ลงลงเลย
เราอยากกินมะม่วงน้อยตัวอยู่ทางนั้นน่ะ
ไม่มีเต้นเลย
ไม่มีมันไม่มีหน่วย
ตัวเราผ่านมานั่นไง
เออตัวเราผ่านมาเดี๋ยวเราทำท่าจอด
เออเอาแวนโลกเอาแวนโลก
บ่
ยัง
เวลาหาลอยบ่คุ้มเด้
มะม่วง
ม่วง
สิเฮ็ดแบบคือใน
<laughs>
TikTok ได้น่ะ
ลงใส่มองไหนนี่
ปรึกษากันสิอันรักมังม่วงแล้วนี่
เราไม่ได้รักเราแค่เอาแหวนลงแล้วมะม่วงก็ตกลงมา
เอ้ยพอ พอโลกจะเบิ่นจะเบิ่นสิติดคุกย้อนมังม่วงนี่
อยู่มองไหนเขาไปทางไหนนี่
สิถูกปรับเลย
ขึ้นมาฝั่งไทย รักมะม่วง
ถึงที่ที่ โอ้เกือบกระโบตกเนาะเออหาอัด <laughs> ก็ พี่น้อง อันนี้บ้านสวนดอกอัน มีแต่มักมักนาวมักอันนั้นมีแต่ลูกใหญ่ๆป้าทุ เฮ้ยเสียระบาด เบิ่งเพิ่นสีดำพี่น้อง เบิ่งเพิ่น เห็นแล้ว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  เห็นแล้ว อืม สุดยอดเลย อ่าตัว ตั้ง เอามันคือยัง คือยังติดอันนั้นหลายแท้ มันคือติดมันคือติดถังหลายแท้บัดนี้ สิบ่รูปบ่พี่น้อง <laughs> ขี้ดินติดถังหลายแฮง ขี้ดินติดถังหลายแฮง
เอาทายขนาดนี้ก่อนก็ได้
ฮะ
ทาย
เออเอาไปขึ้นไปก่อน เดี๋ยวเบิ่งไอ้อีกขั้นหนึ่ง อยากเห็นพี่น้องอยากเห็นรถดั้มมันเป็นแบบ มันเป็นความสุข ตั้งแต่น้อยเนาะ คัน คันนี้สิทอแตง <laughs> ยามน้อยว่างานนี่เห็นรถใหญ่เมื่อบ้านนี่แถวบ้านเห็นรถดุดรถหยังเขินรถไถใหญ่นี่ แล่น้ำก้นแหละเด็กน้อยอยู่บ้านนี่เต็มเลย อืม เอายกดั้ม อืม ไป
เขา
<laughs>
นี่เดี๋ยวเอิญว่ามันสายอันนี้เขาก็เอิญ
ความสุขความสุขเอาคืนแน่นี่
จ้ะ
อารมณ์สิเจ้านี่ เอ
แบบโลกจิตมันโลกจิตคนละอย่างกันนะ
อ หักแห้งดีพี่น้อง
เฮ็ดอะไร
ฮะ
เฮ้ยเฮ็ดอะไร
ตอนมันดับนะ มันเบิ่งแล้วมันสะใจ
โอ้ยมันมีบัตรคิว
เออมีบัตรคิว
นี่ล่ะค่ากับข้าวห้องมื้อแลงเออ
เท่าไรนี่
หาสิบหกบาท
สามร้อยได้แล้ว
หวัง
อืมแสนแสนห้าแสนห้า
ฮะ สามร้อยแล้ววะนี่ป้
เออสามร้อยแล้ว
เออเที่ยวเที่ยวละสามร้อย
า
โอ้
โอ้
ของรถเพิ่น โอ้บ่ฮู้ละให้ค่าน้ำมันเที่ยวหนึงก็มาราคาครับเที่ยวหนึงเนาะสองเที่ยว
อืมให้ร้อยห้าสิบก็พอแหละ
เออคนเครื่องเนาะ
เจ้าของรถว่าโอ้ แม่นอีสั่งนี่คือเป็นตะงามแท้
อืม
นั่นแหละอยู่ทางหน้า
เขาน่าจะเฮ็ดเป็นรีสอร์ทหรือว่าบ้านสวนอิหยังนี่แหละ เนาะ
อีกหลายแบบ
ตามบ้านนะ
ตัดใหม่เขานี่นะจะหา
มันเป็น
แรกไปตลาดเลยตลาดที่ต้นสีมั้ง
มันเป็น
โอ้เบื่อแล้วเดี๋ยวละสิ
ไปตลาดเลย
อ๋อแต่ไปอยู่นี่
โอ้
ยิ่งมูด
ไป
อ้าว
รีมูนมาแล้ว
เป็นริมโมนเออไปนั่งอ่าแม่น้ำโมนนี่แล้ว
ปูสาใส่
ไปพูดเลย
ตะวันแดงเลย
คักพี่น้องเนาะอยู่ฝั่งไทยนี่เห็นอิหยังก็แบบตื่นตาตื่นใจไปเบิดพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวสิมาอีก
ขนาดมาบ่อยเลยเนาะ
อืมมันเป็นตาเบิ่งไปเบิดนะพี่น้องเนาะมันแปลกหูแปลกตาไปเบิดซุอย่าง
ผิดกับเฮาได้เฮาอยากไปเห็นบ้านเมืองเพิ่นได้
คัก
ว่า
แม่นคัน
รับกัน
คันไปพุ่นน่ะอยากเห็นแบบเห็นแบบเก่าๆใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมคันว่ามาพี่มันก็สิเห็นแบบ
เจริญหูเจริญตา
แบบเจริญแบบ เออแบบแปลกๆแบบเก่าไปหน้านะ
อืม
ทางเรามันสิแบบเก่าๆแบบหลังๆแหน่จักหน่อยเนาะ บรรยากาศมันสิประมาณนั้นว่าซั่นซะเนาะ คันพี่น้องไทยอยากไปลาวก็ ในความคิดก็อยากไปเห็นแบบธรรมชาติเก่าๆ
ไปแวะไป
บ้านเมืองชีวิตก็เป็นอยู่เออ
ก็ไปได้เนาะ
แม่น
เออครั้งหนึ่งอยากไปเจออยากไปเห็น มื้อนี้ไปรับน้องกันคนไปหลายได้ คนคนไปหลายอยู่
แม่นคนทั่วไทยก็ยังหลายอยู่ยังไปหลายอยู่แต่ว่ามันก็สิเข้าหน้าฝนแล้วแหละแต่ว่าเขาก็ยังไป
แม่นแม่น ก็สิบางแน่เพราะว่าฝนน่ะนะ มีหน้าหนาวหน้าแล้งจังสิคัก
แต่ว่าแต่ว่าไปเที่ยวบรรยากาศธรรมชาติน้ำตกอิหยังนี่ช่วงนี้นี่โอเคงาม
นี่ได้นี่เบิ่งมันยังเขียว
แม่นแม่น
บรรยากาศดีแล้วก็งาม
เขียว
แม่นมันสิเขียวงามมีดอกไม้มีหยังงามคักยามนี้
สบาย สบายตา
แม่น คันไปยามแล้งมันก็สีสันมันบ่ปานใดเนาะช่วงนั้นแต่ช่วงนี้นี่ดีไปได้นี่โอเคเลยงาม แต่ก็อาจจะไปถึก บุญบ่หลายก็ไปถึกช่วงฝนซะ ฝนตกซะก็บ่ม่วนอีกพี่น้อง
แต่ว่าก็ก็ดีอย่างหนึงครับ
นอนแล้ว
เพราะว่าแถวโซนทางปากซองเพิ่นก็มีฝนอยู่ตลอดเนาะเพราะ
แม่น
คันเจอฝนน่ะอันซีนครับทุกคนน่ะคือแบบว่าสวยงามอืม
เบาๆด้วย เบาๆนักเรียน
ว้า
อื
ว
ม
เอียงว่ะ
นาวิ นาวิไลนาวิไล
เห็นบ่
ผู้สาวไทยสังเกตเบิ่งกับที่ว่าขาวกับบ่ขาวเนาะ
ป้า
อีหลีได้ตามตามที่สังเกตเขาสิเป็นแบบผิวแบบดำแดงแบบ
ผิวผิวสอง สองสี
ผิวเข้ม
เออผิวเข้มๆแต่ว่าเป็นแบบ
ก็
ผิวเขาเรียกผิวผิวสีแทน
ซ้ำบ้านนอกคือกันละครับเนี่ยเพราะว่าเราอยู่บ้านนอก
เขาเอิ้นแบบว่ามันมันอิหยังมันมันแบบเข้มแบบเมินๆอะนะเบิ่งแล้วมันสะอาดเนาะ
เขาผิวสะอาด
อีหลีได้ สังเกตเบิ่งอ่าสาวผู้สาวไทย
อันนี้เด้ อันนี้เด้
แล
ภาษาบ่
เขาเรียกผิวสีแทน
คันคันลาวเฮานี่ลาวเฮานี่ มันก็ขาวได้เบิ่งเบิ่งก็โอเคได้อยากขาวๆได้แหละ
บ่พี่พี่อยู่ลาวอยาก
แดงอยู่ดำแดงอยู่แต่ว่า
อยากอยาก อยู่ลาวอยากเกี่ยงกว่าเลย
อยุลาวสิออกเรื่องเดือง
แม่น มันสิออกขาวๆกว่าไทยเด้สังเกตเบิ่งหลายๆได้
แม่นแม่น
แต่ว่าสาวนักเรียนไทยนี่เราสังเกตเบิ่งนี่บ่ค่อยขาวเป็นแบบ แบบ
อ่ะ
ดำแดงดำดำเมินดำงามอะนะ
แต่ขอยเห็นคนไทยส่วนหลายนะขาวๆมีแต่ขาว
ถ้าฮัก เออ
เขาซุมื้อก็
บ่เว้าแล้วเราไปเห็นสาวนำในเมืองนำสาวไฮโซหาสาวอิหยังอิหยังสาวแบบอันนั้นมันก็สีขาวเขาพวกนั้นเขาสีดเขาอบเขาหยัง
อืม น้ำบานเฮาก็ปกตินั่นล่ะแต่ว่าคันบอกไป
อ่า
เขาบ่ได้โดนแดด
อยู่ลาวเพิ่นเพิ่นจะอาจจะเกลี้ยงกว่าเพราะว่าด้วยที่เพิ่นอยู่อุณหภูมิกว่าจังซี่นะเออ
อืม มันปกติกว่าเนาะ
แม่นแม่นขนาดแดดอยู่ฝั่งลาวก็ยัง ก็ยังอ่อนอ่อนอ่อนกว่าอยู่ไทยครับ
เขาไหวหกหลอกกลับนั่น
โอ้กะยาเขาแล้วเราสิกลับ
ไม่อยากกลับ
อืม
อืม
ไม่อยากจะมาครับ
บ่ไล่ทางแบบนี้เขาบ่ให้กลับ
เสีย
รถ
เฮาบ่สอเฮากลับ
รถสี่ล้อน่ะผิด เฉพาะหกล้อขึ้นไป
ได้
ห้ามกลับ
ห้ามกลับ เขาก็อ่านไม่ที่ให้กลับ
แล้วสิถามได้ไหมพี่มาอย่าง เห็นมือก้อนเหยียบกล้วยให้ตำรวจ เขาบ่ได้ไปกับพี่มาอย่างเดียว
นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวเฮากระส่งแล้วเที่ยวหนึงพี่น้องยังสิไปเอาอีกเที่ยวหนึงอยู่เนาะ
อันนี้เที่ยวนี้ค่าน้ำมันเที่ยวต่อไป
หากับเขา
ขากับข่าว
ค่าแรงเออ
ไปไปพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศสิเก็บสิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องว่าเป็นแนว
ตายแล้วสิคิดในใจเด้บัดนี้
ไปหาเงินค้ากับเขา
ใดเนาะ อ่ะจะได้ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานคือเก่าเด้อพี่น้อง คือฝนสิตกเลยเนาะ
ปีมันหนา
ตอนแรกนี่ตกบ่จากตอนแรก
ปีมันหนา
บอเป็นปักเป็นปกติ
โอ้ยลบเอาหัวลบไป
พี่รอด
ลบหัวฮะ
เมื่อ โอ้เต็ม
อ่า อ่าอ่า เรียบร้อย
รับมาคิว
พ่อว่าเหรอครับ
โอนตังเอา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  ไม่คือเขาบอกว่าไม่คือ
มันต้องปัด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 ไง
เติมน้ำมันก่อนนะ
โอเค
เออท่อตัวนั้นน่ะเนาะ
เพื่อได้ไปย่ำคืนเลยปั๊มสิปิดเบิดเลย
ไป
เติมน้ำมัน
เราจะ
วนไปเติมน้ำมันน้ำไม่ได้
กลับไปเติมน้ำมันแล้วก็เอ่อไปเที่ยววันนี้จะไปเที่ยว
ไป เลาะตลาด
เอาหกหล่อไป
นี่แหละนางนางหกล้อนี่
มันเพชรเลยนางทั้งถ่ายรถ
จะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเอาล้อไป
ไปบ่ได้หรอกบ่มีหม่องจอด
ขนาดรถอัน
รถกระบะยังบ่มีหม่องจอด
กระบะยังไม่มองจอด
วนแล้ววนดี
ไม่มีที่แล้วแล้ว
เขาเฮ็ดทางเนาะ
คันคันคันเขาเก็บทีก็คือสิ
เพลงก็มู
เสียหลายกว่าหมู่ดอก <laughs> ทีมันใหญ่จอดแดดสองสามคัน